โอ้โหโอ้โหมันลอยมันลอยมันลอยกันแบบนี้เลยเหรอ โอ้ มาครับมาครับทักเฟซส่วนตัวมาครับ อยากรู้เมืองอะไรนะนี่ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเรียกบอก อ๋อ sorry อ้า
เอา
อ๋อ
พี่ พี่ชาย โรลี่ขอโทษ โรลี่ขอโทษ พี่ชายพี่ชายพี่ชายเป็นไรไหมพี่พี่ชายหนูรีขอโทษเดี๋ยว
อ๋อจุกจุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเรียกช่างให้เดี๋ยวเราเราเจอกันหน้าแลนด์ได้ไหมฮะหนูรีขอโทษหนูรี skill ขับรถแย่ไปหน่อย
อ๋อโอเคครับจุก
หน้าแลนด์
เจ็บ
อ๋อเจ๊อันนี้เลือดรถจริงไหมเนี่ยถ้าเกิดรถรถหนูรีพันแผลให้
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับจุกนิดหน่อยอ๋อ
อ๋อขอโทษฮะขอโทษฮะหนูรีขอโทษนะฮะพี่ชาย
ครับผมโอ้ย
หนูรีขับรถเที่ยวไปหน่อยขอโทษนะฮะอ๋อเดี๋ยวขับตามหนูรีมาฮะ
โอเคครับโอ้ย
หนูรีจะไม่ชนพี่ฮะ
โหยเยี่ยมมามาแล้วโดนหมอชนเลยเว้ย โอ้เกือบอีกคันแล้วน่ะเกือบไปอีกคันแล้วน่ะ โอ้โหโอ้โหอ้า
โอเคเดี๋ยวรีเรียกช่างมาให้นะคะขอโทษนะคะพี่ชายเดี๋ยวรีหนูจ่ายค่าซ่อมรถให้แล้วก็ค่าทำขวัญนะฮะรอแป๊บนึงนะฮะ
ฮะ ครับผมอ่าไม่เป็นไรฮะโอ้ยอ๋อดูจากการที่จอดรถแล้วผมก็รู้แล้วครับว่าเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อพี่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็นสมาชิกใหม่โอเคฮะหนูหนูรีเป็นหมอนะฮะเออขับรถไม่ดีแต่ว่าหนูรีเออ
ผม ครับชื่อ
หนูหนูชื่อหนูรีฮะ
ใจ
เดี๋ยวหนูรีหนูรีพันแผลให้เอาเดี๋ยวจะหายจุกแล้วนะฮะเดี๋ยวหนูรีให้ยาแล้วก็เช็ดเท้าให้
โอ้โหชิดเท้าเลยฮะ
ใช่ฮะเมื่อกี้หนูรีไปเช็ดเท้าให้มาโอเคฮะดีขึ้นไหมฮะ
เออแต่แต่แต่เมื่อกี้หัวผมโขกพวงมาลัยนะ
อ๋อแบบ <laughs> แต่เช็ดเท้าแล้ว
<laughs> เช็ด มันเช็ดเท้าทำไมฮะเออ
มันไม่ไม่ไม่รู้จักการนวดแบบนวดกระตุกเส้นเหรอฮะแบบ เออแค่นวดเท้าส่วนหนึ่งนี่ก็สามารถลำเลียงเอ่อสารอาหารเวียนใช่นี่หมอที่นี่เป็นหมอแผนจีนฮะ
อ๋อ อ๋อคลายเส้นงั้นเหรอเนี่ย อ๋อหมอแผนจีนโอเคครับ
ใช่ฮะหมอหมอไม่เชื่อเดี๋ยวพี่พี่ไม่เชื่อใจในหมอหมอคนเดียวของเมืองนี้เหรอฮะ
หมอคนเดียวด้วยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ฮะหมอคนเดียวอะ
โอ้โห หมอคนเดียวขับรถแบบนี้หมอ
<laughs> พี่ไม่
โอเค
ต้องการขับรถของเลย
อ้าวเออโอ้ยกระตุกติด
เออเออเออเดี๋ยวนะเมื่อกี้เป็นการนวดกระตุกเส้นนะฮะขอโทษนะฮะ ขอโทษนะฮะพี่ชายเมื่อกี้เป็นการนวดกระตุกเส้นเฉยๆนะหนูรีไม่ได้ทำอะไร
ครับครับผม ว่าไงหนูลีอ่ะ
พี่เออช่วยช่วยทำช่วยจัดการรถสองคันนี้ให้หน่อยฮะคันของหนูรีกับคันเริ่มต้นอะของพี่สูเอาหนูรีเปิดไปชนเขาอะแล้วเขาก็จุกเลย
คันไหนคันนี้เหรอ
คันนี้เลยฮะ
ปุยปุยยำฮะ
คันนี้เหรอ
yes sir ฮะ
ใช่ฮะหนูรีชนเขาก็เด็นเลยอะ
ปิวเลยฮะ
ไม่ใช่ครั้งเดียว สองครั้ง
อ๋อ sorry อ้า
ชายพี่ชายต้องเติมน้ำมันนะเนี่ย
ใช่ใช่ฮะโดนชนทีน้ำมันรั่วแล้วเมื่อกี้ ถังน้ำมันน่าจะรั่วแล้วช่างดูหน่อยฮะ
โอ้ไม่นะพี่ชายพี่ชายอาการดีขึ้นไหมคะการนวด
แป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
กระตุกเส้นของหนูรี
ดีดีฮะอาการอาการดีมากครับ
โอเคคะเดี๋ยวหนูรีขอโทษนะคะเดี๋ยวรี
อ่า
ครับ
จ่ายเงินค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ทำให้
อ่าหนูลีชนเขาคาบูพังเลยหนูลี
โอ้ขาบูพังเลยนะเนี่ยผมเพิ่งแต่งมาแล้วเนี่ยโอ้
โอ้
เดี๋ยวผมกำลังซ่อมให้นะแป๊บนึง
หนูรีขอโทษนะหนูรีจ่ายค่าทำขวัญพันห้านะพี่ว่าไง
โอเคช่าง อ่าพี่พี่ขอไปแฉลงได้ไหมฮะขอแฉลงงัดปูนได้ไหมฮะ
เออไม่ไม่เอ้ยหนูรีฟ้องตำรวจนะพี่หนูรีเป็นหมอพี่หนูรีเป็นตำรวจนะเออพี่เออเลขอะไรฮะ
พี่หา อ่า เลขสามเจ็ดห้าครับผมผมอาจผมไม่ใช่พี่ครับผมเป็นน้องครับผมเพิ่งอายุสิบเจ็ดเองครับ
เออคือหนูรีห้าขวบฮะหนูรีห้าขวบฮะ
โอ้โอ้ห้าขวบ
ฮะ
หนูลีมานี่เดี๋ยวพี่ใส่บินก่อนสองคันใช่ไหมหนูลี
โอเคฮะ สองคันฮะ
อ่าอันนี้เปลี่ยนคาบูกับไอเครื่องข้างหน้าไปครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหมอช่างเดี๋ยวผมโดนชนหลังนะ
<laughs> มาทะลุถึงข้างหน้าไงมันมีเครื่อง
โอ้โห แรงขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวหนูลีเดี๋ยวพี่ซ่อมห้องหนูลีด้วยนะ
ขอบคุณนะ พี่ชายหนูรีขอโทษจริงๆนะอย่าลืมไปเติมน้ำมันนะคะเอาเบอร์หนูรีไว้ไว้เผื่อพี่หนูหนูรีเป็นหมอคนเดียวในนี้นะถ้าเกิดพี่เผื่อพี่ตายไง
ครับ ไม่เป็นไรครับ เอ่อถ้าผมตายแล้วผมจะโทรผมจะโทรเรียกยังไงครับถ้าผมตาย
หนูรีจะขับรถไปชน เออแล้วพี่ใกล้ตายไงเอาไหมเอาไหมเบอร์หนูรี
เออ อ่าได้ได้ครับเออแต่ผมยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยฮะ
ฮัลโหลหนูลีบอก
อ๋อเอาเดี๋ยวไปซื้อดิเดี๋ยวรีซื้อให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเติมให้เดี๋ยวพี่ไปเติมให้น้ำมันใช่ไหม
ช่างช่าง ผมผม ใช่ใช่ครับช่างผมจะถามว่ามีน้ำมันไหม
เออ อ๋อหนูรีมีน้ำมันเดี๋ยวหนูรีเติมให้เอาไหม
อ่ะอ่ะหนูลีเติมเลย
ขอขอนิดนึงครับขอขอขับถึงปั๊มก็พอฮะ
ประมาณสักยี่สิบอ่ะหนูลี
ตำรวจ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 ไม่มีอะไร
เออไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อน
ไม่ไม่ได้ล้นไม่ได้ล้นไม่ล้นไม่ล้นไม่ล้นเลยเลย
เออมันใช้น้ำมันยังไงนะพี่ชายมันกดใช้น้ำมันยังไงนะเออ
หมอครับ
ครับมีอะไรครับ
ซื้อยาหน่อยครับ
เออสีเขียวอย่างความสุขฮะ
อ๋ออ๋อคนในเมืองนี้แม่งขับรถแบบว่าสุดยอดมากเลยฮะ แหวนแมนมาแล้วจ้า
ไม่โอ้โห ไม่ไม่หนูหนูรีจะได้แบบมุกแบบอยู่ในหมายจับเหรอคะอะไรแบบเนี้ย
เออ
ไม่นะ
แจ้งความได้ไหมฮะ
แจ้งความใครคะอ๋อจริงๆแจ้งความแบบกล่าวหาแบบจับจ้วงได้
ไม่ต้องมาไกล
พี่อย่าเพิ่งหนีพี่ทิศเขาทำอะไรไม่รู้เขาหนีเขาหนีไม่จ้องต้องตา
ไม่ไม่ต้องมามองเขิน
เขินอะไรเล่าพี่หนูมีจู่เนี่ยพี่เขาเห็นว่าเขามีจู่เนี่ยพี่เขินอะไรเขาเล่า
ก็เขินนะโอ๊ยจะก็มัน
เขาไม่ใช่ผู้ชายเอ้ยเขาไม่ใช่ผู้หญิงไหนพี่ ไหนพี่จ้องดิเขาเขามีอะไรเขามีความลับป่ะพี่
อะไรอะไร
มีความลับไม่บอกอ่ะ
อ่ะจ้องตาอ่ะมาละ
อ่าอ่าอ่าหนูเออพี่รู้ไหมถ้าเกิดหนูไม่โดนสั่งหามันพี่โดนหมัดหนูไปแล้วแต่ว่า โอเคหนูจะกดเก็บกดอารมณ์ความนี้ไป
ไม่เป็นไร ไม่ได้หรอก
เออไม่หลุดลงใส่พี่ทีแทนละกัน
<laughs> โอเคไม่รู้ไม่เกี่ยว
พี่ที พี่เป็นอะไร
เลย
พี่ฮะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ฮะไม่ฮะไม่ฮะพี่พี่พี่ไปทำอะไรมาทำไมพี่ถึงถามหาตำรวจ
<laughs> แต่นี่ ถามหาเฉยๆไม่มีไม่ไม่มีอะไรไม่
ในในในกระเป๋าพี่มีอะไรบ้างในได้มาทีละอันสิไล่มาทีละอัน
ทำไมก็ไปตกปลามา
ตกปลาปลาที่มันสีแบบสีขาวแล้วก็มีเขียนคำว่ายาไอหรือเปล่า
ไม่มี
หรือมันก็
ใครจะไปมีของแบบนั้น
ตก ปลาปอปอขึ้นต้นด้วยปลาหรือปอขึ้นต้นด้วยปูน
พอปลาตากลมเชีย
ปอปลาแล้วมีสระอูนไหม
ไม่มีสระอูนมายังไง มันมีแต่สระอูไม่มีสระอูน
แน่ใจนะพี่
เขาจะชนะไหนเนี่ย
มันมีสระอูนไหม
สระอูนมายังไง มันคืออะไร
งั้นงั้นหนูอ่ะหนูลองใจพี่แล้วกันนะหนูจะไม่บอกว่าหนูลองใจอะไรพี่อยากได้สายไฟไหม
อ่ะ อ่ะโอเค ไม่เอาไปทำไมไม่ใช่ช่างไฟเป็นนักตกปลา
โอเคหนูหนู นักตกปลาหรือนักตกปูถามอีกทีนึง
ฮะ นักตกปลา ดูเสื้อดิการเสื้อกันน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรองเท้าเนี่ย
ปะ บอลอ่ะไหนพี่เราสะกดปะคำว่าปลาให้หนูฟังดิ
ปอรออาปรัว
แล้วเราลองเสียงมันปูนวะ
เสียง
ปอรออูนอปูนใช่ไหมพี่
ปอรออาปะโอ้สวัสดีครับ
เอามาไหนพี่พี่สะกดแบบนี้หรือเปล่าปอรออูนอ
แป๊บนึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเข้าน้ำก่อนปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
นี่นะ เขาหนีเขาหนีตำรวจเขาหนีตำรวจแล้ว เขาหนี
ไม่รู้กูไม่มีของแต่กูอยากทำก็ทำผิด กูไม่มีของ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ต้องเหมือนขี้คุกเอ้าขี้คุกจริงๆด้วย อีแตะอีแตะอยู่ไหนอีแตะอีแตะ เงินไม่พอ เงินหมดแล้ววะโอ้ยแต่งตัวจนเงินหมด เออพี่ๆครับพอจะมีเงินให้ผมสักนิดหน่อยไว้ซื้อข้าวไหมครับ
เออเนี่ยเห็นไหมโนรีโดนจับอยู่อะ
ให้ไปอันหนึงขายเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ขายใช่ไหม
โนรีไม่ได้ขายโนรีไม่ได้ขาย
เอาไม่ได้ขายแล้วก็ยัดเอ่อข้อหาเพิ่ม
ไม่ โนรีไม่ได้ขายแป๊บนึงเขามีคนขอขอความช่วยเหลือโนรีขอโนรีขอได้ไหมโนรีไม่ได้ขายยาไอจริงๆพี่พี่มองตาโนรีแหกตาโนรีขึ้นมาดูโนรีจริงใจ
เออ
ว่าไงคุณว่าไงคุณพูดเลยครับเดี๋ยว
มากพี่
เออ
ปล่อยให้หมอโดนจับก่อนมานี่
แล้วพี่ขอปรับก่อน
ผม
คุณมานี่
ผมผมขอเงินหน่อยครับ
ทั้งหมดสองร้อย
ผม
เงินเงินเอาไปทำอะไรคุณ
เอาไว้ซื้อข้าวกินหน่อยครับผม
เงินคุณไปไหนแล้ว
ผมไม่มีเงินครับผมมีแค่ตัวครับผมมาจากใต้สะพาน
แล้วในธนาคารคุณมีเงินกี่บาทคุณเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม
เอ่อผมเป็นขอทานอยู่แถวนี้แหละครับ
พี่ยัดบินมาเร็วๆ
ผมไม่มีเงินในธนาคารเลย
พี่จะยัดบินไปเนี่ยพี่ชาย
ดูเสื้อผ้าผมสิ ผมยังต้องเก็บมาจากโรงฆ่าสัตว์ กางเกงผมอะเก็บมาจากข้างถังขยะ ผมขอเงินไปกินข้าวหน่อยฮะ
เป่าคุณเลขอะไรครับ
เออสี่สิบสองครับ
โอ้เขาไม่ขอทานเหรออาชีพขับรถลีนี่นะ
อืม
ขอบคุณ
อาชีพ
คุณ
มากครับ
เลย
ฟังนะเงินที่ให้ไปอ่ะไปตั้งเนื้อตั้งตัว
ครับผม โอ้โห
แล้วคุณก็ไปทำงานรอบประเทศแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนมีเงินสักวันหนึ่งโอเคไหม
ใช่เหมือนหนูลีไงหนูลีขายตัวจนได้เงินเลยเนี่ย
ผมผมมีแค่ตัว
เฮ้ย
ขายตัวขายตัว
อันนี้ผมให้
โอ้ยขอขอบคุณมากสี่สิบสองครับ
โอ๊ย
เออ
ขายตัว
โอ๊ย
เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวซะ
ขายตัวเหรอ
หนูลีไม่ได้ขายตัวหนูลีหมายถึงขาย
โอ้โอเคครับ
ขายตัวขาย
ขาย
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ครับ ผมทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วครับ
โอเคครับ สุขใจมากเลย ผมไม่เคยจับเงินหนึ่งดอลลาร์มาขนาดนี้เลย ขอบคุณมากครับผมผม
ครับผมไม่เป็นไรครับ
แต่แต่ชีวิตคุณชื่ออะไรครับผมจะไม่มีวันลืมคุณเลย
ผมชื่อกันครับ
ขอบคุณคุณกันขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณจริงๆครับคุณกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ซึ้งใจเงินก้อนนี้มากเลยครับ ผมจะใช้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
ผมไม่ได้เจ๊
เอ้ยอันนี้อันนี้พี่ชายเรียกอะไรนะครับ
สี่สิบสองครับ ขอบคุณมากครับ อ๋ออะไร
เอา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จับ
เจ๊
อย่างน้อย
เจ๊หนูชุบตัวเองไม่ได้
ผมก็จะได้มีข้าวกินในคุกใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ดูดครับดูดดูดเลยดูดเลยดูดเลย
พี่ได้โปรด
ขอบคุณครับ
โดนเจ๊ทำร้ายรถ